สู้ตาใหญ่เลย
ก็เราแบ่งกันแล้ว
สู้ตาใหญ่เลยเนาะ
ตกลงกูไทยมุกข้าวนะมึง
มันแยกกล้องกันจริงๆอะเนี่ยนี่
ก็มีทุกวันใช่ไหม
เข้าใจ
ใช่ใช่
มันมีทุกวันละค่ะแต่ว่าพี่เขามาตรงแล้วบ้าง
เอา
เข้ารายการแล้วมั้ง
เราก็ต้องการแฟนคลับเหมือนกันนะ
เอา
ไม่ชัดเลย วันนี้ออกมาพี่เขาถ่าย ถ่ายถ่ายออกทีวี
ก็สี่คน
เราเมื่อยวะ
เราไม่
หมอจะเต็มเลย
เราเองต้องตัดแล้วแหละ
เราไม่
ไม่เป็นไร
ถ่ายไปตัดลงด้วยเลย
เดี๋ยวแม่ดูพี่นักร้องของเองดูไว้นะเดี๋ยวแม่จะบอกพี่เขาอยู่วงอะไร
เนี่ยถ่ายแล้วมันสะท้อนกระจกอะ
ไม่ท้องกระจก ของพี่ก็ถ่ายไหม
เดี๋ยวจะของฉันลงถ่ายหมดแล้วเนี่ย
แต่เขาก็ดูเหมือนกระเทยจริงๆอะเนาะ
เหมือนค่ะ
พี่เขาตัวใหญ่ไหลไหลกว้าง
เขาเป็นกระเทยค่ะจริงๆจริงๆเขาแปลงแปลง
ก็ใหญ่ทุกคนเลยอะ
ไหลกว้าง
แปลงเพศมาแล้วแปลงเพศมาแล้ว
ไม่ตอนนั้นดังอยู่ตอนนี้ไม่ดังละเสียง
ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆเหรอวะประเด็นคือ
อะไรวะ
จบไหม
โอ้ยน่ากินมาก
ถ้าเกิดใครอยากฟัง
ไม่เก่า ทำให้มันไม่ พอแบบจะพูดที่เกรงใจ
ไอ้ยากเปิดไอ้นี่คนที่ไหน เพราะว่าเขาอะ
พูดจริงๆนะพี่ ตอนนี้ผมสำนึกผิดแล้ว รู้ว่าพี่โกรธผม แต่ผมก็รู้ว่าผมทำอ่อน
พี่
เพราะความประมาทของผมเอง ผมรู้ว่าตอนแรกอะผมทำแล้วก็ไม่ยอมรับ แต่ตอนนี้ผมยอมรับผิดแล้วจริงๆ แล้วผมก็ ผมว่านะ
ว่านะต้องบอกว่า
เราเหมือนตัวอะไรวะเนี่ยมายืนอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยกูรำคาญเลยเว้ย เงียบได้ยัง
จริงแฝดหน้าตาไม่เหมือนกัน แฝดหน้าตาไม่เหมือนกัน แววตาไม่เหมือนกัน
คู่หมายใช่ปะ
อายปะ
คืออะไรคืออะไรคืออะไรคือเรื่องอะไรกันคือเรื่องอะไร
ไม่ไป
ใช่อะ
เออ เฮ้ยโอลีก็เด็กมาแต่
รู้ว่าพี่กับพี่แดงรำคาญผมคนแบบนี้ ตอนที่ผมก่อเหตุกับ
พี่ไปนั่ง
ทำไมเขาทำแล้วผมก็
ตามติดเหมือนกัน
ไม่ยอมรับผิด แต่ครั้งนี้ผมขอโทษจริง แล้วผมก็รู้ แล้วผมก็รู้ตัวแล้วว่า ผมทำให้พี่
ไปไหนอะ ไปติ่งเบสหัวเลย
ครั้งนี้พี่อาจจะไม่ฟังก็ไม่เป็นไร
ตัวอะไร
แต่ครั้งนี้ผมพูดจริงผมพูดด้วยความรู้สึกของผมจริง ว่าสิ่งที่ผมพูดออกมา พี่อาจจะเปล่าประโยชน์
อะไรมันจะเป็นมึงก็ไม่บอก
เป็นความรู้สึกของผมจริง
ชอบแบบนี้เหรอ เห็นแล้วเห็นแล้วเป็นแบบหัวใจ ทำตามที่เขารู้ต้องตาม
ผมเสียใจจริงๆนะ ผมเสียใจผมเสียใจด้วยใจผมเองจริง กับเรื่องที่เกิดขึ้น บอกว่าต้องมาจากไอ้นี่
กล้ามเนื้อ
ลง ไปหน้าพิเศษ
ตอนที่ผมก่อเหตุเนี่ย
เหี้ยใคร
แรงมากเลย แล้วผมก็รู้ตัวแล้วด้วย
เสียงเข้าหมดเลย
เดี๋ยวไปดูดเสียงให้เดี๋ยวไปดูดเสียงให้ เดี๋ยวเอาเพลงใส่แทน
ก็เข้าหมดเลยดิพี่หยกนินทาเขาอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพลงแทนเดี๋ยวเอาเพลงใส่แทนเดี๋ยวคอยดู
เฮ้ยสอนบ้างดิทำไม่เป็น
เข้าโปรแกรมอื่นเว้ย
หุย หน้าดำจัง
ด่าไปเลยด่าไปเลยเดี๋ยวกูไปดูดเสียงก็
หน้าดำจัง รักบุ๊กนะ
รักแปด
อะไร เขารักมุกพราวอ่ะ
ไม่
นั่งชิดกันหน่อยสิ
จูบกันเลยไหม
ทีละเบส
ปรากฏตอนลงกูลืมดูดเสียงฮาเลยนะ เอาเพลงใส่อะไรแทนเพลงทำนองลีฟ
เบสมันสอนจริง ได้มันสั่งมันบอก แม่มดพราว พายุหัวใจ นอกจากพราวเดี๋ยววอปอพราว
ไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ เออ
เหนื่อยไหม ใจสั่น
บางทีกูควรฉลาดนานแล้วว่าควรเอาเท้ากับนี่ไว้
น่ารักปะ
ขนาดนี้เลยเหรอที่ตั้งใจเรียนเขาว่าชื่อบุกี้นะ
ที่ที่นั่งดูมีกันเหรอที่อย่ามองกล้องอย่างเงี้ย
นั่งตามบ้านแบบแต่ร้องไห้ เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้อะเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นใครวะ
มุกเบนไงแฟนคลับไหนนะแฟนคลับโอลิฟอะที่เหมือนที่มีปัญหา ไม่ปัญหาเออมุกเบนอะแฟนคลับไหนนะ เห็นเวลาในไทย
เขาตั้งใจมาหามันไปเนี่ย
ไม่เห็นอ่ะไม่น่าตามโอลิฟนี่แหละ เหี้ยแล้วกูก็ถ่ายกูไม่ได้มองกล้องมันจะตรง
เฮ้ยเดี๋ยวกูดูแอบดูทางบอกก่อน
ก็คนที่ชื่อบุ๊กเอ็นเมนอะ
อ๋อ
คุณคุณ
เห็นไหลไปที่พักพักนะ
ตัดเข้ารายการที่กูอยากจะกดปิดแล้ว
อบอุ่นไง
แต่ว่า
คือเขาติดกันอีกแล้ว
กูต้องนั่งอัดอีก เที่ยวอะไรเงี้ยมึงหัวนะ
ไอ้คนที่ทำเขาแค้นตกใส่หัวคนอื่น คือชอบหน้ามุกตอนนี้มากอะ หน้ามุกแบบ
โคตรฮา
หน้าอย่างฮา
ฮามาก
อืมเห็นครั้งแรกแล้วไม่ไหวจริง
เขามีพระนะเขามีพระ
คือพี่เบสไม่แก่มาก เสร็จแล้ว
จริงๆผู้ชี้ไม่อ้วนนะเว้ยแต่ผู้ชี้บอกตัวอ้วน
เฮ้ยฟินฟินมุก
ๆอ้วนขึ้นเนี่ย
บอกว่าผู้ชายเหรอ
ฟินมุกมุกสับ ให้ใครเนี่ยให้แฟนเหรอ
มา
เขาเป็นมือปืนก็โดนชกด้วยปืนไม่เป็นมือกอล์ฟ ถ้าเป็นนักเรียนก็ต้องเอาปากกาแทงนะจ้วงแม่ง
เนี่ยเสื้อลายสก๊อต
พี่เบนโคตรบ้ากล้อง
อุ้ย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 สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
จัดจัดจัดใหญ่
เธออัดไปยังเนี่ยอะไรเงี้ย
ฮะ อัดอยู่เนี่ย
อัดไปยัง
จะอัดที่เรายืนชิดกันได้ไหม ไม่อัดเหรอตอนเนี้ย
แล้วหรือเปล่า
เสียความให้ดีใจ
วิววิว ตอน ถ้ารูปแบบเป็นไม่กันเลย โคตรเนียน คนคนเป็นมารูปหลังรอบ เขาไปหาเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนเขาไว้นี่ไงนายไม่ออกมารับ
ทำไมมันก็เป็นประตูเซ็นเซอร์ไอ้ประตูเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
พี่ปุ่มที่ถ่ายรูป
วิดีโอ
ตามติดชีวิต
มะกอก
ทำไมต้องเป็นมะกอก
ทำไมต้องเป็นมะกอกเออ
โอลิแปลว่ามะกอก
เอาแค่นั้นนะ
เขาไปถ่ายปะ
เฮ้ยหยกอุ้ยหยกอยากถ่ายอ่ะ
ถ่ายบุ๊กนะ รู้แล้ว
ป๊อปแย่งหน้าที่ว่ะ
เข้าใจไหมว่าคนเกรียนอย่างอย่าง ต่อยกูไหม
คือ
ผมกับเขา
ออโต้เหรอ